เคครับคนดูก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมจะกดไลค์นะครับ หรือว่าจะกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็อื่นเลย ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากสมัครสมาชิกก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ดูอยู่ใต้คลิปเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาให้ดูนะครับผู้ชมเราแค่ไปหน้าที่ช่องของพี่นะครับแล้วเราก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ราคาเพียงแค่ 50 บาทนะครับ จะเป็นใจเกเรเริ่มต้นนะครับ 50 บาท แล้วก็ใจเกเรเต็มตัวนะครับ 80 บาท แล้วก็ไอเต้านะครับ 150 หรือว่าใครที่มีแบบ เงินหนาๆหน่อยก็300นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ1,500นะครับ ก็แค่เราแค่สมัคร 50 บาทก็เข้า Discord นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพิ่มเพื่อนในเกมพี่นะครับ แล้วก็ใครที่อยาก donate ก็ donate เป็น Super Chat ได้นะครับใน live stream พี่นี่ก็จะมีขึ้นชื่อให้ทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ ไปเลย
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องมิวยอนนะครับเดี๋ยวนี้เราก็มาอยู่กันใน map All Star Tower Defense กันเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมก็ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ครับก็อย่าลืมจะกดไลค์นะครับกด Subscribe ช่องมิวยอนด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสมัครสมาชิกได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาชมนะครับ live stream พี่ทุกวันนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมารับชมกันเลยครับก็วันนี้นะครับ ก็เหมือนอีเวนต์หนึ่งจะ แจกสัตว์ขี่นะผู้ชมตอนแรกมันเป็นไดโนเสาร์เลยใช่ไหมแต่อันนี้น่าจะต้องรับกับอีกคนหนึ่งนะเพราะว่าเห็นมีน้องๆบอกมาว่ามันสามารถรับได้แล้วโอเคเดี๋ยวพี่จะไปรับเลยนะดูก่อนว่ามันคุยได้ไหม มันคุยอะไรตรงไหนอ่ะ รับสัตว์อ๋อนี่ไงนกน้ำ โว้ โอเคเฮ้ยเท่คุณผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวอีกประมาณ น่าจะอีก6วันปะก็น่าจะอีก2ตัวนี้ก็น่าจะปล่อยแล้วก็ตอนนี้นะครับได้นกมาแล้วนะครับนี่เป็นนกแบบนี้เลยโอ้โหปีกอย่างใหญ่นะคุณผู้ชมก็ใครที่ยังไม่มารับนะครับก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับวันนี้นะครับก่อนที่อีเวนต์จะหมดก่อนแล้วก็ไม่ได้รับนะครับก็คลิปนี้ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมจะกดไลค์นะครับกด subscribe ช่องมิวยอนด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้หรือว่าใครอยากให้ทำคลิปแล้วก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย